ข่าวลือที่สากาโมโต้ต้องย้ายไปที่เรียนใหม่นี่แหละครับสากาโมโต้ก็ได้กล่าวให้ฟังฉันเองก็จะมาแทน
วันนี้พวกเราจะอ่ะอ่าเฮ้ย
ที่ผมมันหายแล้วผมเองก็ได้รับคำชมจากองค์การนาซา
เดินมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วอ่านี่ เก็บก่อน
โปรเจกต์
ปิดก่อน
ทุกคนไปเรียนดาวอังคารซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือความฝันของผมด้วยฉันเองจะบอกความในใจให้ทุกคนรู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมมีความสุขมากๆเลยนะที่ได้อยู่กับทุกคนระหว่างนั้นซีรัสก็วิ่งเอาเค้กมาปาใส่หน้าซากาโมโต้แต่ซากาโมโต้ก็หลบได้อย่างง่ายดายซีรัสก็พูดว่า
เปิดคลิป วันนี้ผมก็จะมาอัพวิดีโอลง YouTube ครั้งหนึ่ง อันนี้ผม ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นในนี้นะ
ใครจะไปฟังคำพูดแบบนั้นกันเล่าได้นะคนรู้หน้านะให้แกด้วยเค้กหน่อยละกันไอ้เจ้าซากาโมโต้ฉันมือกระป๋องเองจะแกล้งซากาโมโต้ให้ได้ซีรัสก็ทำเค้กสุดน่ารักมาให้ซากาโมโต้ด้วยซากาโมโต้ก็เกิดความแค้นในปาซีรัสอีกด้วยซีรัสก็รู้ว่าจะเอาของเขาด้วยและทุกคนก็รุมจับซากาโมโต้ทันทีแต่ถึงยังไงก็ไม่มีวันทำลายซากาโมโต้ลงได้พี่แกก็หลบเค้กของทุกคนได้อย่างง่ายดายและเค้กที่ทุกคนปาใส่ซากาโมโต้ก็โดนพวกแกเต็มๆเลยครับซีรัสมันก็วิ่งมาด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นฉันเองก็จะเป็นดาราตลกอันดับหนึ่งให้ได้เลยนะไอ้นะก็วิ่งมาด้วยความแค้นพร้อมพูดว่าฉันเองก็จะไม่ยอมแพ้ความน่ารักให้กับสาวๆฝั่งอเมริกาหรอกนะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นไง ชิงอะไรไม่รู้ แต่เขาก็ทำได้ดี โอ้ย ติด หาเพื่อน วันนี้ไม่มีเพื่อน
จับเค้กมาด้วยแล้วก็พูดว่า
ไม่ค่อยได้
ฉันจะตั้งใจเรียนและเข้าโรงเรียนใหม่เลยนะและสักวันฉันจะเป็นทีมบาสเกตบอลให้ได้ดีที่สุดในโลกคุโบตะมันไม่ได้พูดกับเขามากและก็โดนซีรัสเค้กของซากาโมโต้ใส่ไป
เรียกเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยเพราะว่าเพื่อน ไม่ค่อยว่างหรอก โอ้ ผมจะต้องขึ้น
ซีรัสมันก็บอกว่ามีนายนายหรือเปล่าหลังจากนั้นมันก็เห็นน้ำตาของพวกเราเลยครับซากาโมโต้ก็ระเบิดเค้กขึ้นมาอย่างเดียวแล้วก็เดินไปที่ประตูพูดว่ายังไงก็หวัดดีทุกคนนะถ้าอย่างนั้นลาก่อนนะ
อ่ะอันนั้นให้ได้ อืมจ้าโอ้ย เกือบได้แล้ว เดี๋ยวเออ
แล้วก็เดินกลับเข้าในห้องไปซากาโมโต้ก็เดินมาที่ล็อกเกอร์ระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่ง
เออ เออได้แล้วทุกคน
มาซึ่งก็คือลูกของคุโรบุตะนั่นเองครับที่ก็ถามว่าซากาโมโต้นายไปอเมริกาใช่ไหมครับซากาโมโต้ก็ตอบอืมใช่ครับคุณจริงๆพี่ก็ถามแล้วนายไม่มีอะไรค้างคาใจเลยเหรอซึ่งซากาโมโต้ก็ตอบว่าถ้าเรื่องคาใจของผมแล้วก็คงจะเป็นความหล่อของกับรุ่นพี่ที่กินแล้วก็รับ
วันนี้ช่างก็ไม่ได้ค่อยมาเข้ามาเล่น
และที่ ใจไม่ได้ ซากาโมโต้เลย
อันนั้นอะไรอยากขอขึ้นไปดูก่อนโอ้ขึ้นยากไม่ขึ้นไม่ได้แล้ว
ขึ้น คือ ระดับ
โอ้หลังห้องนี่เนียนนะ
โต้ก็ซึ้งเลยครับแล้วก็หันพูดกับเพื่อนๆครับที่น่ารักมากจากที่นั่งตรงนี้
เนียนมากเลย โอ้ยตกหนัก โอ้ตรงนั้นก็เนียนเหมือนกันเนี่ยแต่ขึ้นไปไม่ได้
ทาง จากลำดาว ทางการที่ไป ฉันก็ไปเจอมาแล้วก็ถามว่า
นี่คนแล้วเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
แล้ว
ฮะ
ว่า
อะไร
ที่
เนียนเนียน
ที่สนามเล็กนั้นโอเคคุโบตะก็ได้มาขอบคุณซากาโมโต้ที่มาช่วยไว้แล้วก็อวย
มันเป็นเนียน เขามามองเห็นอยู่นะเว้ย
คุโบตะก็บอกว่าที่ซากาโมโต้จะบอกเราว่าต้องปกป้องไหมเราจะเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่แค่ต้องควรปกป้องแต่รวมถึงศักดิ์ศรีของตัวเราเองด้วยระหว่างที่คุโบตะกำลังพูดซากาโมโต้ก็ปั่นจักรยานหนีไปเลยแล้วก็หันมาบอกกับคุโบตะว่าผมไม่มีเวลามาฟังคนพูดเพ้อเจ้อแบบนี้ครับ
วันนี้ผมจะ ไม่ได้ค่อยเข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นอันนี้หน่อย ตกหนัก โอ้ได้เวลาอ้าวคนทำไมเข้ามาเล่นน้อยจังวะเนี่ย
วิชาลับที่นายใช้เมื่อกี้ก็เจ๋งไม่เบาเลยนะครับคุโบตะคุงแล้วไหนเมื่อไหร่
ได้เวลาไปแล้ว เล่นก่อนเข้า
ครับ
โอ้ หัวใจแห่งความรัก
คุยกัน นี่เป็นงานที่
ผมไม่ได้เพิ่งเล่นนะ แต่ผม
เจ
ขี้เกียจแต่งตัว
พวกมันว่า
มันแต่งตัวนาน
ไม่ สกาโมโต้คุงบ้างล่ะระหว่างนั้นไอ้นะยางิและทานากะก็เข้ามาคุยด้วย
วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบอะไรก็ได้
นางก็บอกว่านี่นี่พวกเธอฉันเองก็มีไอเดียหนังของสกาโมโต้คุงนะแล้วนางก็ได้เล่าหนังเรื่องที่บ้างให้เพื่อนๆฟัง
ผมได้แบบ โอ้โหรู้แล้ววิ่งไว ง่ายง่าย
นางก็ ไอ้เราสุดเฟี้ยวไอ้หน้าสุดดำเป็นสาวน้อยน่ารักสุดเฟี้ยว
แค่นี้ง่ายง่าย
สุดท้ายแล้วชายคนนี้ก็ได้ตกหลุมรักสาวน้อยคนนั้นพูดอย่างจังและนางก็ได้วาดรูปของสาวน้อยตกหลุมรักอย่างตั้งใจสาวน้อยคนนั้นก็ได้ขอดูรูปของเขาว่าภาพที่ได้ออกมาก็เป็นนางฟ้าตัวน้อยสุดน่ารักและหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าเทพสาเซนะยังไงล่ะทีนี้อาจารย์ก็บ่นเลยเฮ้ยนี่เธอทำไมมีแค่เธอที่ได้แสดงกับสกาโมโต้สองคนล่ะพวกเพื่อนก็มาดูก็พากันบ่นด้วยพวกมันก็บอกใช่ใช่สกาโมโต้น่ะแกก็เอาแต่อาจารย์เลยนะอาจารย์ไม่ต้องดีกว่าน้ำอีกเลยนะยางิก็บอกกับไอ้นะว่านี่เธอเลิก้เพ้อเจ้อได้แล้วนะไอ้นะก็บอกว่าแต่ถ้าเป็นหนังของยางิแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้เหรอมั้งชายหนุ่มสุดเฟี้ยวที่วันๆเอาแต่ยิงมุกแป๊กและเป็นนางมองมาก็นางฟ้าที่ยต่อหน้าผู้คนนับร้อย
วิ่งแค่แป๊บเดียว ผมไม่ ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำไมวิ่งไวกว่าปกติ เฮ้ยใช่ โอ มันก็เล่นง่ายเกิน ไหนอยากลองตกบ้าง ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ ขอที่ไหนก็ได้ต้องเป็นทีสี่เท่านั้น
นั้นได้มองจ้องจนหนุ่มมุกแป๊กโดยการวิ่งชนข้าวต่อหน้าผู้คนนับร้อยผู้คนต่างก็เบี่ยงเบนความสนใจไปทั้งหมด
ตอนนี้ฉันได้เป็นที่เท่าไหร่ที่หกก็ดีนะ
ในระหว่างนั้นคนหนึ่งก็เข้ามาคุย เด็กสาวมปลายคนนั้นก็เดินเข้ามาหาเขาพูดว่านี่นายหมายความว่าไงนะสำหรับวันนี้นะแต่ว่านะนายน่ะมันทุ่มเทกว่าที่ฉันคิดแล้วซะอีกนะเนี่ยและชายหนุ่มสุดเนียนคนนั้นก็เขินจนใจละลายเลยและเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าเทพศาสตร์เซระยังไงล่ะทีนี้ยางิก็โมโหเลยครับนางก็บอกว่านี่เธอในหนังของสกาโมโต้มันเป็น story ความรักระหว่างฉันกับไอ้เจ้าเซระต่างหากนางก็บอกว่าเอาน่าน่ารักดีออกระหว่างนั้นเซระก็โผล่มาทันทีมันก็แบบฮันแน่พวกเธอน่ะพูดถึงฉันอยู่งั้นหรอพวกนางก็บอกเปล่าเปล่าไม่มีอะไรพวกเราแค่คุยเกี่ยวกับหนังของสกาโมโต้แค่นั้นเองเซระก็บอกอ้าวงั้นหรอเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้และพวกเมกุมิก็พาโรงเรียนเข้ามาคุยด้วยพวกนางก็ถามว่าพวกนายกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอทุกคนต่างก็บอกว่าพวกเราคุยเรื่องหนังของสกาโมโต้คุงอยู่น่ะเมกุมิก็บอกว่าว้าวน่าสนุกจังเลยงั้นถ้าเป็นหนังของสกาโมโต้ฉันก็มีไอเดียนะแล้วนางก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังเรื่องราวของเด็กมปลายคนหนึ่งที่แอบชอบหนุ่มแว่นสุดเฟี้ยวนางไม่กล้าบอกความในใจให้เขารู้และได้แต่แอบถ่ายรูปเขาอยู่เป็นประจำจนสุดท้ายแล้วได้เจอกับภาพถ่ายติดวิญญาณที่เหมือนจะคอยตามมาฆ่าหนุ่มแว่นคนนั้นอยู่เด็กสาวพยายามที่จะบอกความจริงให้เขารู้จนสุดท้ายแล้วก็ได้บอกความจริงไปวิญญาณตนนั้นพยายามที่จะสื่อสารให้รู้ว่านางนั้นก็แอบชอบหนุ่มแว่นคนนั้นเหมือนกันพวกเพื่อนๆก็แบบเฮ้ยไม่เอาสิแบบนั้นมันหลอนเป็นบ้าเลยเมกุมิก็บอกว่าอ้าวฉันก็นึกว่าพวกเธอชอบความหลอนปนความรักนี่นาระหว่างนั้นพวกยาสุดะกับโมริตะก็เดินเข้ามาคุยด้วยเหมือนกันพวกมันก็ถามว่านี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอโมริตะก็บอกว่าพวกเราคุยเรื่องหนังของสกาโมโต้กันอยู่นะอาจารย์ก็บอกว่านายมันคนที่งี่เง่านี่นาพวกนายเองก็มีไอเดียหนังของสกาโมโต้อย่างนั้นหรอพวกมันก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่เคยชื่อเรียกกับคนอื่นเขานะอย่ามาเรียกกันว่าไอ้พวกงี่เง่าสิพวกฉันเองก็มีไอเดียเหมือนสกาโมโต้นะฉันเองชอบโนริตะกับยาสุดะโนริตะเองนะยาสุดะเองนะโนริตะเองนะยาสุดะเองนะโนริตะเองยาสุดะเองโนริตะเองนะยาสุดะเองนะโนริตะเองยาสุดะเองอาจารย์ก็บอกว่าต่างอะไรของพวกนายวะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยเนี่ย
อืม อืมฮึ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 ม เต้นโมโหเล่น วันนี้ฉันก็เล่นมาแป๊บนึง และเราต้องรอคุณมาคุณมันก็มา นานเนาะ ตกโคตรเยอะเลยหนู จากตรงนู้นยังมายังไม่ถึงเลยครับ แต่เราก็ต้อง เร็ว ได้เวลาเต้นบีบอยรอ เต้นบีบอยเร็วๆมาช้านะ มา ตอนนี้ก็จะไปถึงตรงไหนวะเนี่ย อ๋อด่านนี้อีกแล้วเราต้องให้คนอื่นไปก่อนเราถ้าเราไปก่อนเราเผื่อเราตกตาย น่าจะต้อง ดวงอยู่ที่ตรงกลาง โอ้ใช่ ว้ายตกนายก่อนเลยเริ่มมา งั้นตามเพื่อนไปดีกว่า โอ้ เราน่าจะต้องเฮ้ย เออ เออถึงแล้ว
แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนปีสองห้องสองโนบิตะก็พูดว่าตั้งแต่ที่สกาโมโต้คุงจากโรงเรียนไปมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วและเราเองก็เป็นนักเรียนปีสองแล้วและมันก็ใช้ชีวิตแบบนักเรียนปกติทั่วไปถ้าเทียบกับห้องนั้นที่มีสกาโมโต้คุงอยู่ด้วยแล้วแบบนั้นสนุกมากๆเลยแหละแล้วเซรั่มก็เห็นพวกเองที่ปกนิตยสารการ์ตูนให้พวกไอ้นะดูด้วยมันก็บอกว่านี่พวกเธอดูนี่สิฉันเนี่ยความสวยเลยใช่ไหมล่ะพวกสาวๆก็ว้าวแบบนั้นก็สุดยอดไปเลยนะเซรั่มมันก็พูดต่อแล้วก็นะฉันจะตั้งที่โตเกียวเพื่อเปิดกั้นฤดูกาลด้วยแหละจะบอกให้พวกยาสุดะกับโนริตะก็เดินเข้ามาเฮ้ยนี่เซรั่ม production ที่ว่า
ได้ที่สอง ทุกคนผมได้ที่สองแต่ว่า ไม่ได้ดีใจนะ ชอบ ชอบเต้น ฉันต้องรอคนให้ครบสิบหกคน ฉันอยากได้ เป็นที่หนึ่งบ้าง ได้เวลา เริ่มเก ม เกม ต่อไป สิบ รอบสิบหกคนคนตกไปครึ่งหนึ่ง
ใช่คนที่เรียกเก็บเงินเพื่อสมัครด้วยใช่ไหมล่ะพวกฉันเองก็ถูกเชิญเหมือนกันนั่นแหละนะเซรั่มมันก็เออจริงเหรอวะเนี่ยระหว่างนั้นคานะก็วิ่งถือหนังสือพิมพ์มาให้เพื่อนๆดูนางก็บอกว่านี่พวกเธอมาดูนี่สิพวกเพื่อนๆก็พากันเข้ามาดูกันใหญ่เลยและแล้วก็ได้เจอกับสกาโมโต้กำลังยืนให้อาหารนกอยู่บนดาดฟ้าอาคารด้วยความเฟี้ยวพวกเพื่อนๆก็แบบโอ้โหนี่สกาโมโต้คุงจริงๆด้วยสินะพวกอาจารย์ก็เดินเข้ามาดูด้วยพวกมันก็บอกว่าหมอนั่นไปได้ไกลจริงๆเลยนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนแบบนั้นจะเคยเรียนห้องเดียวกับเราด้วยนะอาจารย์มันก็คิดถึงเรื่องราวของมันกับสกาโมโต้ที่วันนั้นสกาโมโต้พิสูจน์ความเป็น
เราได้ติบอล อืม ว้าเราจะเตะเราจะเตะเตะ
พวกเพื่อนๆก็สงสาร สกาโมโต้อาจารย์ก็คุยกันว่า
เตะเตะอย่ามานะอย่ามา
โต้ตอนนี้จะทำอะไรเนี่ยพวกภาพมันก็นาฬิกาและพวกสามจ่าเนี่ยก็จะแกล้งสกาโมโต้ไอ้คานะจับวางวางไว้ตรงประตูให้มันหลบแสงของสกาโมโต้พอสกาโมโต้เดินเข้ามาสามจ่าก็จำใบหน้าแบบทันทีพร้อมพูดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพวกเพื่อนๆก็กรี๊ดแตกหลงไหลในความเฟี้ยวของสกาโมโต้สามจ่ามันก็เจ็บใจจัดเลยครับช่วงสายๆนะสกาโมโต้ก็ไปเข้าห้องน้ำและสามจ่าก็เดินตามไปด้วยหวังที่จะแกล้งสกาโมโต้อีกครั้งเวลาเทน้ำใส่ห้องน้ำที่สกาโมโต้นั่งอยู่แต่สกาโมโต้
ไปเข้าโกแดงเลยไปเข้าโกแดง ไปเข้าโกแดงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  แดงแดงมันจะเตะ ฮ่า เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เองจะไม่เฮ้ยเฮ้ย เองจะไม่รอดไม่เดิม
ก็ไปล้างห้องโต๊ะก่อนเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมพูดว่าขอบคุณสำหรับคลื่นแล้วนะครับแต่นี้พวกสามจ่าแม่งไม่อดแดกเลยพอถึงคาบเรียนสามจ่าก็เอาโต๊ะของสกาโมโต้ไปโยนทิ้งอาจารย์ก็ถามว่าเฮ้ยไปไหนมาล่ะสกาโมโต้เพื่อนๆต่างก็ชวนสกาโมโต้มานั่งข้างๆกันใหญ่เลยแต่สกาโมโต้ก็ปฏิเสธพูดว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปผมจะตั้งใจเรียน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปอย่ามานะอย่ามานะ เฮ้ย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  เออเตะ เตะ เฮ้ยเตะ ไปไป ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
แล้วก็แอคเท่บอกกับทุกคนว่าพวกเราเลิกเรียนกันได้แล้วครับพวกเพื่อนๆก็ว้าวนั่นมันลูกปั้นลิงคองสินะสุดยอดเลยพวกสามจ่าแม่งก็ติดใจกันอีกครั้งสกาโมโต้ก็แสดงแสนยานุภาพแห่งความหล่อเท่เฟี้ยวให้ทุกคนได้ดู
ไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปนู่นโอ้ยไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น ไปด้านนี้ไปด้านนี้อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย มันไปด้านนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอตกเย็นๆพวกสามจ่าก็มานั่งจิบขวดเมาเหล้ากันพวกมันก็วางแผนที่จะแกล้งสกาโมโต้แบบสบายสักทีตัดภาพที่ห้องฝึกสภาพไร้แรงโน้มถ่วงอาจารย์ก็บอกว่าวันนี้สภาพนายอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงนะและสามจ่ามันก็บอกว่าอาจารย์ครับเครื่องแบบนี้ต้องให้คนเทพๆอย่างมิสเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกฟ้า โกฟ้า โอ้เข้าไปแล้วหนึ่ง เข้า เตะเข้าไปเลยเตะเข้าไปเลยเตะเข้าไปเลย เตะเข้าไปเลย หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
แสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูจริงดีกว่าไหมครับอาจารย์ก็บอกว่าก็ได้สินะว่าไงล่ะเจแปนบอยไม่มีปัญหาใช่ไหมสกาโมโต้ก็บอกว่าไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูเอง
หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ครับหนึ่งหนึ่ง ไม่นะ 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 ไม่นะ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 โอ้เตะเตะ
แล้วสกาโมโต้ก็ขึ้นไปนั่งบนเครื่องทันที พวกสามจ่าแม่งก็แบบคิดในใจกันว่าเสร็จมันแกไม่รู้ซะแล้วว่าพวกฉันวางกับดักไว้ให้เครื่องทำรับรองแกต่อหน้าเพื่อนๆแน่
เวลาหมดแล้วแต่เราก็เตะได้อยู่ เฮ้ย
แล้วอาจารย์ก็เปิดเครื่องทันที แต่เครื่องก็หยุดไม่ได้สักพัก อาจารย์ก็จะปิดเครื่อง แต่เครื่องแม่งก็ไม่ยอมหยุดสักที อาจารย์และเพื่อนๆก็พากันตกใจกันหมดเลยแล้วเครื่องก็กระเด็นไปมั่วจนเกือบโดนเพื่อนๆเลยครับ
ง่าไปคุยกับลากบัว
แต่เครื่องก็หยุดทันทีพวกนั้นก็พูดขึ้นมาว่าไอ้นั่นพยายามที่จะทำให้ตัวเองหยุดเพื่อหาทางสนุกของวงล้อสินะ
เฮ้ไปคุยกับลากบัว
แล้วซากาโมโต้ก็ได้ใช้วิชา
ว้า
Lunar Slow Motion จนทำให้เครื่องมันหยุดเลยครับ
เฮ
แล้วเพื่อ้นแกก็เดินออกมาจากวงล้อได้อย่างเฟี้ยว
เฮ้
อาจารย์และเพื่อนๆต่างก็ยอมรับในตัวซากาโมโต้และซากาโมโต้ก็เดินมาหาซากาโมโต้ทันทีแล้วก็บอกว่าดีจังเลยที่นายมาแล้วแล้วพาพวกเขาไปที่ห้องเรียนอาจิก็บอกว่า
ฉันต้องเพื่อเพื่อ เฮ้ เอ็งจะเตะเข้าแล้ว มา ผมบายครับทุกคน
ซากาโมโต้ตอนนี้คือตอนกลางวันนี่แหละนะ ทางอาซากิจังก็บอกว่าไหนเธอได้เป็นนางเอกกันล่ะพวกอาจารย์ก็ถามไหนพวกฉันถึงได้ไปเข้าที่คอยแกล้งซากาโมโต้กันเล่าอาจารย์ก็ถามเพื่อนๆว่าซากาโมโต้คงจะเป็น
น่ากลับได้แล้วทุกคน ไม่ผมต้องตกโลก คนดูผมนะผมตกโลก
สาวมีอาจารย์ที่น่ารักกว่าไอ้นะหรอกใช่ไหมไอ้นะก็พูด่ว่าก่อนที่ฉันจะดำพุแตกขึ้นมาซากาโมโต้คงไม่ได้เป็นซุปเปอร์
ไม อืม